เรียนท่านประธานแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ วันนี้ก็ต้องตอบว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ พูดในจังหวะที่มีทั้งกรรมการยุทธศาสตร์นะคะแล้วก็รวมทั้งกรรมการปฏิรูปแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำการปฏิรูปทั้งหลาย ก่อนอื่นก็ขอบคุณที่ได้ทราบความคืบหน้าครั้งแรกจากท่านเข็มชัยเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์แต่สิ่งที่อยากจะฝากไปถึงทางทั้งยุทธศาสตร์แล้วก็ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะคือท่านรัฐมนตรีค่ะ นั่นก็คือ ยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวกับความยุติธรรมหรือกระบวนการยุติธรรมมันเจือจางต้องควานหาค่ะ ไม่ถูกกำหนดออกมาเป็นประเด็นชัดเจน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงไม่ค่อยได้สนใจที่จะให้ ในการทำงานในการปฏิรูปเรื่องราวเหล่านี้ ที่สำคัญที่สุดมันจะเกาะเกี่ยวไปในหลายเรื่อง อยากเรียนฝากท่านรัฐมนตรีไปด้วยในเรื่อง มันยังมีประเด็นของการปฏิรูป นิติวิทยาศาสตร์เพื่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นกรณีคดีเสือดำนะคะที่เขาได้มีการพัฒเรียกเสนอแผนปฏิรูปแต่ที่พูดที่ว่านี้ก็คือ การปฏิรูปนิติวิทยาศาสตร์ความจริงแล้วก็เป็นเสี้ยวหนึ่งของพรบที่กำลังจะเข้าสสนะคะก็คือพรบที่ ป้องปรามการซ้อมทรมานและห้ามอุ้มหาย ซึ่งอันเนี้ยถ้าไม่พูดถึงระบบนิติเวชไม่พูดถึงระบบนิติวิทยาศาสตร์หรือนิรนามมันก็ยากที่จะสำเร็จ ประเด็นที่พูดหมายความว่ามันเป็นการปฏิรูปที่ต้องเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงาน ขอให้ท่านกำกับไปที่กระทรวงยุติธรรม ทราบว่าวันนี้ ปลัดกระทรวงยุติธรรมตอบในการชี้แจงงบประมาณว่าท่านลืมไปเลยเรื่องนี้และทราบตอนนี้ว่าท่านสั่งไปให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วมันเล็กเกินไปค่ะ เรื่องนี้เป็นของประเทศอาจจะต้องเกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับกระทรวงทรัพย์ก็คงจะเรียนฝากไว้ในเบื้องต้นกราบขอบพระคุณค่ะ